สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด คำทำนายหมอปลาย ประวัติศาสตร์มีนายกสองคน ยังไม่เห็นหีบเลือกตั้งเหมือนเดิม ก็ยังไม่เห็น แต่เห็นมีการจับมือคุยกัน happy ending ไปหากัน คุยกันชัดเจน ร่วมกัน คำถามถัดมา รัฐบาลแห่งชาติ วันนี้ที่ต้องพูดเพราะว่ากระทบกับปากท้องของประชาชน มันต้องเลือกข้าง แต่งานนี้เลือกไม่ได้ วงเล็บ นี่เป็นครั้งแรก ถ้าอย่างตรงไปตรงมา ตามที่ท่านโยมสื่อสารมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เยอะๆนะ วงเล็บ และคนวันอื่นๆ อย่างปิยบุตร พรรคก้าวไกล ทิมพิธา และอีกมากมาย ไม่มีปัญญาเหรอ จะเป็นการรวมกลุ่ม โดยที่ไม่มีใครมีปัญหาอะไรทั้งสิ้น ทุกคนได้ผลประโยชน์ทั้งหมด ทุกคนจะร่วมกันสร้างนโยบายเพื่อประชาชนคนไทย วงเล็บ และเมื่อถามต่ออีกว่า เมื่อร่วมมือกัน ร่วมใจกันอย่างนี้ ประชาชนจะได้รับหรือเสียประโยชน์จากการจับมือของคนเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดทั้งคู่ ประชาชนจะได้บางกลุ่ม เปรียบเทียบเป็นพีระมิด ครึ่งบนได้ประโยชน์ ครึ่งล่างเสียผลประโยชน์ กลุ่มล่างจะได้ประโยชน์ต่อเมื่อเราทำงาน เราคือแรงงานหลัก เราถึงได้ประโยชน์ แต่สิ่งที่เสียคือคนนอกประเทศเข้ามาครอบครองทรัพย์สินส่วนใหญ่ มีอำนาจเหนือเรา และคนไทยที่มีเงินและมี connection เท่านั้นที่ได้ประโยชน์สูงสุด คนระดับกลางจะทำอย่างไร ภาษาไม่ได้ connection ไม่มี จะทำยังไง เราเคยเป็นเจ้าของกิจการ แต่วันหนึ่งลดไปเป็นพนักงาน พนักงานไม่ได้เสียเกียรติ แต่วันหนึ่งพนักงานจะทำยังไงก็ได้ ให้เป็นอาชีพที่สำคัญที่สุดในประเทศ และต้องมีกฎหมายที่สำคัญที่สุดที่ต้องใช้คนไทยกี่เปอร์เซ็นต์ ต้องชัดเจน เพื่อเรานั้นจะได้ไม่เสียเปรียบ อันนี้น่ะคือการช่วยเหลือ เขาจะคิดกัน เอาคนอื่นเข้ามาทำให้ประเทศนี้เจริญ เพราะว่าเราน่ะอยู่ได้ด้วยการท่องเที่ยว และคนรากหญ้าจะอยู่อย่างไร นึกถึงพวกเรากันบ้าง ความคืบหน้าล่าสุด หมอปลายออกมาทำนายเกี่ยวกับดวงเมืองประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ครับ คนแดนไกลว่าอย่างไร หมอปลายตอบว่า แฮปปี้หมดแล้ว จูบปากกันดูดดื่ม นักการเมืองท่านยมแบ่งเป็นสองกลุ่ม ไม่ได้แบ่งว่าเป็นค้านหรือเป็นรัฐบาล เป็นแค่ยุคเก่ากับยุคใหม่ ยุคเก่าก็ยังอยู่ แต่แฮปปี้ แต่ยุคใหม่นี่คือกลุ่มที่ไม่เข้าใจ แต่ถึงเวลาวัยรุ่นก็ไม่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะได้เลือกอยู่ดี คือยังไม่เห็นภาพตัวเองที่เป็นพระที่จะได้บินกลับมาแล้วจะมาเลือกตั้ง วงเล็บจินตนาการให้ชัดเจนอีกหน่อย ท่านยมกระซิบไหมว่าภาพที่เห็นบทสนทนาเป็นอย่างไร หมอปลายตอบว่าอันนี้คงพูดไม่ได้ค่ะ ผู้ใหญ่ท่านคงรู้ว่าถ้าเราพูดอะไรออกไป คงจะโดนจับ วงเล็บ แต่ท่านพูด ท่านพูด วงเล็บ ย้ำอีกที พอคอ happy ending ทุกคน แล้วดูว่าเราจะทำอย่างไร จริงๆน่ะ เราคนไทย วางแผนเลย จะหากินยังไง พรรคไหนอยากหาเสียง เอาเลยค่ะ เรื่องการศึกษาปูพรม เรื่องการศึกษาเป็นหลัก ภาษาอังกฤษ รัสเซีย จีน เอาให้ครบ ประเทศมหาอำนาจ ภาษาฮินดี ต้องมี ต้องพูดให้ได้ ไม่ว่าเราจะเรียนเกรดไหน ก็ได้น่ะ ไม่ต้องแคร์ เราพูดภาษาได้ เราหากินได้ เราจะอยู่รอด ประเทศเล็กลง เศรษฐกิจดี เห็นได้ชัดเจน มองเห็นต่างชาติยั่วเยี้ยเยอะแยะ ดูแล้วน่ะ เป็นประเทศเศรษฐกิจดี มีหลายชาติ หลายภาษา mix กันอยู่ในเมืองไทย freedom มาก เราน่ะมองสมัยก่อนอเมริกาเป็นแบบนั้น เราอาจจะไม่ต่างกัน เพียงแต่ประเทศของเราน่ะมันเล็ก เลยมองเห็นความแออัดค่ะ เศรษฐกิจดีหรือไม่ หมอปลายตอบว่า อสังหาจะดี โรงแรมท่องเที่ยวดี การศึกษาดี มองถึงการศึกษาปัจจุบันอาชีวะแย่แล้ว แต่ตอนนี้น่ะ แต่ต่อไปนั้น อาชีวะอาจจะกลับมารุ่งเรือง วงเล็บ มีข้อแม้ไหม จะเอาคนต่างประเทศกลับมา มีค่ะ มีทั้งทุน ทั้งอะไรพอสมควร แต่ถามว่าใจไม่อยากให้กลับ ไม่อยากให้กลับมาเพราะคำว่า Happy Ending อาจจะ Ending แค่ period ใด period หนึ่ง ประเด็นถัดมาเงื่อนไขคนต่างแดนกลับมา วงเล็บ ถ้าเป็นเงื่อนไขคนแดนไกลกลับมาแล้ว จะออกไปอีกไหม หรือยังไงก็ไม่รู้ หมอปลายตอบว่าอาจจะกลับไปเพิ่มอีกหนึ่งคนก็ได้ วงเล็บพยักหน้า อย่างไรก็ตามเมื่อถามถึงคุณน้าหน้าขาวที่หลวงพี่ปายเคยทำนายว่าลักษณะนายกคนใหม่จะหน้าขาว ยิ้มเก่งปัจจุบันน่ะหลวงพี่กล่าวสรุป หลังจากมีภาพเมื่อวานวงเล็บหมายถึงการจับมือคนสองคน happy เขาเป็นเบอร์สามอ่ะ แต่ก่อนน่ะเขาเบอร์หนึ่ง เบอร์สองถามว่าเขายอมเหรอ เขายอมเพราะเขาน่ะก็ happy แบ่งสรรปันส่วนแล้ว เป็นใครก็ยอม ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคำทำนายล่าสุดของหมอปลาย ความคืบหน้าล่าสุด ช็อก เลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายชี้ ไทยมีนายกสองคน ย้ำหลังสงกรานต์สยอง หมอปลายพรายกระซิบ เผยดวงการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผ็ดร้อน เลือกตั้งใหม่ ไม่เห็นท่านยมกระซิบ เห็นภาพการพูดคุยที่ลงตัวของสองฝั่ง ฝ่ายค้านและรัฐบาล จับมือร่วมมือร่วมใจของคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งสองคน พิธีกรถามย้ำ บทสนทนาคืออะไร เล่าได้ไหม หากย้อนกลับไปดูบทสัมภาษณ์ก่อนๆ หลวงพี่ปาย คุยกับไทยรัฐทอล์กจะไม่เคยทักข้อมูลเยอะมากเท่านี้มาก่อน ถึงแม้ว่าจะมั่นใจในการทำนาย แต่ทุกครั้งก็ยังมีความกังวลใจเมื่อบทสัมภาษณ์ออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ยิ่งหนึ่งปีให้หลังมีภาพลักษณ์เป็นภิกษุณี ก็อาจจะมีความไม่เหมาะสมอยู่บ้าง แต่ครั้งนี้หลวงพี่ปายให้รายการมาที่บ้านอีกครั้ง ขอย้ำว่าบทสัมภาษณ์นี้เราคุยกันเมื่อ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยหลวงพี่ปายกล่าวว่า อย่างไรก็ตามครั้งนี้ต้องพูด ดวงการเมืองจากนี้จนถึงเดือนพฤษภาคม หลังสงกรานต์จะเป็นอย่างไร ใครขึ้นแท่นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ มีเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไม่ คนแดนไกลได้กลับมาไหม โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน เลือกตั้งใหม่มีนายกรัฐมนตรีสองคน หลังสงกรานต์ หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ขอชี้แจงก่อนว่า ใช้คนละศาสตร์ ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์ เพราะฉะนั้นน่ะ การเปลี่ยนดวงทางของหลวงพี่ จะเปลี่ยนในวันที่ สิบห้า มีนาคม แล้วก็เปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่ง ช่วง สิบห้า กุมภาพันธ์ รู้สึกว่าจะมีการตัดสินใจในช่วงนั้น จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ วงเล็บ ยุบสภาเหรอ ไม่แน่ใจ แต่มีการตัดสินใจอย่างใหญ่หลวงของใคร ของประเทศไทยทั้งหมดว่าเขาจะทำยังไง ขอหยิบพวยวันเกิดของแต่ละคน เมื่อวาน ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เป็นการตัดสินใจใหญ่ ไม่มีไม่มีถามว่าและเห็นได้อย่างไร ก็ท่านยมค่ะ ท่านบอกว่าเมื่อวานน่าจะไฟนอลแล้ว จะอยู่หรือไป จะทำอะไรกันแน่ ที่ประกาศไว้อาจจะเป็นแค่คำพูดให้ดีใจ แต่คนที่ทำให้สนใจน่ะ จะบอกเลยว่าปีนี้ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีอิทธิพลต่อประเทศชาติมาก วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณอุ๊งอิ๊ง แล้วก็คุณประยุทธ์ค่ะ ซึ่งเป็นสองขั้วอำนาจที่ใหญ่มากๆ มีอีกคนหนึ่งคือวันที่ สิบเอ็ด คุณประวิตร แต่ สิบเอ็ด นี่น่ะ ตัดไปก่อน ท่านโยมบอกว่า ยี่สิบเอ็ด เนี่ย จะมีเรื่องของชื่อเสียงที่โด่งดัง แต่ขึ้นอยู่กับชะตาของแต่ละคน ใครจะอยู่ใครจะไป แต่ขึ้นทั้งคู่นะ และเมื่อพิธีกรถามต่ออีกว่า หากมีการเลือกตั้งจะมีแกนนำไหม เวลาเราจะมีรัฐบาล ข้างล่างวงเล็บหมายถึงนรก ท่านยมจะใช้ศัพท์ง่ายๆ ขึ้นมาจัดตั้งปุ๊บ องค์กรของนรก ฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายเถียง โต้แย้ง ฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายเซ็นอนุมัติ แต่ละฝั่งน่ะจะต้องมีผู้นำ ท่านบอกว่าสองคนนี้ได้ขึ้น ซึ่งท่านบอกว่าคนที่จะได้เป็นสองคนนี้เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด วงเล็บ จะแข่งกันอย่างไรไม่รู้ หรือช้อยที่สองคือร่วมกันเป็นรัฐบาล ไม่รู้แหละ แต่ขึ้นสอง ขึ้นคู่ ไม่ได้ขึ้นเดี่ยว และมีการจับมือ